สำบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าในตอนเช้าพี่น้อง เจ็ดโมงเช้า อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เบิ่งต้นข้าวพี่น้อง พาเบิ่งต้นข้าว ต้นข้าวกำลังตั้งท้องพี่น้อง นี่มันกลมแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มกลมเริ่มตั้งท้องแล้ว นี่ ถือว่าไฮ่นี่นะงามที่สุดอยู่ในอยู่ในอัน นาเฮานะพี่น้อง มันอยู่แคมเถียงมันมีฝุ่นนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ละ มื้อนี้ก็สิไปเอางัวออกพี่น้องออกจากคอก น้องเนยกับแม่น้ำเพิ่นก็ไปตลาดบ้านนาห้อยปังตลาดนัด วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย นี่ละ จังใดก็ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง เบิ่งเพื่อความผ่อนคลาย เบิ่งเพื่อความสบายใจพี่น้อง แนมลงทุ่งนา เห็นแต่ ข้าวเขียวงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ก็ ฮอดฤดูกาลมันก็สิมีมา แต่พอตกแล้งก็ แห้งแล้งได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขตเฮามันก็เป็น เขตอัน เขตแห้งแล้งแบบว่ามันบ่มีอันภู บ่มีภูเขาบ่มีหยังนะพี่น้อง นี่พี่น้องเขาม่านแล้ว อันนี้สิเป็นเขาเหือคือแบบว่าเฮาอัน เม็ดข้าวเหี่ยนะเวลาเฮาสิไปตกกา มันเลยม่านแล้วนี่นะพี่น้องกลมม่านแล้วจักหน่อยก็ออกแล้วนี่นะ งามแบบนี้พี่น้องเอ้ยข้าวแบบนี้ <laughs> ตกเหี่ยไปเป็นนี่นะงามงามนะเห็นบ่ งามอีหลี มื้อนี้ก็สิมาเกลือปลาที่เฮาปล่อยไว้พี่น้อง ความสุข เล็กๆน้อยๆพี่น้อง ปล่อยปลาไว้ ปล่อยไว้พอได้เกลือยามเช้าๆยามแลงพี่น้องพอได้เบิ่ง นี่จะเป็นผักตบชวาเอาขึ้นมาให้ปลาซนเพราะว่าน้ำมันบกลงแล้ว น้ำหนองเขาบกลงก็ได้เอาผักตบมาอัน พอให้ปลาซนมันแดดแห้งพี่น้องเอ้ย นี่แหละมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเบิ่งปลานำกันพี่น้องเอ้ยมันสิมี มันสิมาบ่ กวกเข้ากันไปแห่งใดเบิดล่ะ กวกก็จนบ่มีพี่น้อง บ่ได้ขึ้นโคกหลายมื้อแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ ความสุขของคนพี่น้องเอ้ย บางคนก็คิดว่าความสุข ผู้ที่เพิ่นทุกข์จนนี่อีหลีกะอยากมีเงินหลายๆคือสิมีความสุขว่าซั่น แต่ว่าผู้เพิ่นรวยๆผัดอยากแบบอยากมาอยู่แบบนี้อยากมาอยู่แบบชีวิตแบบเรียบง่ายแบบบ่วุ่นวายคือสิมีความสุขว่าซั่น มันก็ความคิดของคนพี่น้องเอ้ย ความคิดของคนเฮามันก็มีหลายมุมหลายแบบ แต่ละคนก็นั่นแหละความคิดแตกต่างกันไปพี่น้อง และก็ความคิดของคนอีกพี่น้อง คือทั้งๆที่แบบว่าเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้ก็บ่เคยรู้จักกันพี่น้องแต่ว่าซังกันบ่มักกันก็มีหลายพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ อันนี้มันก็อยู่ตามนิสัยของไผของมันพี่น้อง แต่ว่าสำหรับเฮานี่บ่เบียดเบียนไผพี่น้องอยู่แบบคือที่เห็นนี่แหละพี่น้องบ่ได้อิหยังหลายง่ายๆพี่น้องเอ้ยมีกินก็กินไปหากินตามป่าแหละตามธรรมชาติขุดจิหล่อหาเห็ดพี่น้องนั่นแหละ <coughs> คือที่ว่าจิหล่อหาเห็ดยามเห็ดออกหาหน่อไม้ปวกก็บ่ค่อยอยากมีมันแพงในเบิดอืมนั่นแหละพี่น้องยังบ่ทันใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยได้อยู่ตัวใหญ่ก็มีตัวส่ำสองนิ้วก็มีแล้วเลี้ยงไว้ให้แหละพี่น้องยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละนี่ก็ผักบงมันนี่ไว้ก็ติดไปเลยในไว้พี่น้องเอ้ยผักบงมันพืชที่ปลูกง่ายเอาหัวออกก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ก็มาฮอดแหละพอดีแถวนี้ข้าวเฮานะมันสิออกไปเลยเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งข้าวแถวเขตนี้พี่น้องออกไปแล้วเดี๋ยวมื้อแลงสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าใส่เบ็ดกบก็มันบ่ค่อยมีเพราะเห็นเขาเจ้าใส่แต่ว่าสิพาไปลองเบิ่งพี่น้องสิได้จักโตตอนแลงพุ่นล่ะไปหา งัวก็มีห้าโตพี่น้อง อยู่ในท้องก็มีสามโต แต่บ่ฮู้สิออกมื้อใด แต่ว่าเบิ่งก็คือสิออกก็ได้พี่น้องเอ้ย
เดือนเลยเด้
งัวก็คันมันแดดนั่นนี่มันก็สิเล็มอยู่พี่น้อง เพราะว่า งัวมันมักหญ้าแห้งๆมันบ่ค่อย
งัวจะได้ขึ้น
เอางัวออกพี่น้องสิเป็นมูล มูลสัตว์หรือว่า ขี้วัว นี่พี่น้อง บ่ได้สวดลงให้ปลา ยังบ่ทันไปจอบเลย นี่นะพี่น้อง เขาแม่ได้กระตาใหม่ สานจากไม้ไผ่ผู้ที่งามหน่อยแถวนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ที่งามเลยนะ <coughs> กระตา สานจากไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย อัน ราคาก็หน่วยละร้อยเศร้าบาท หน่วยละร้อยเศร้า เอาแถวนี้ก็พอได้เกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนช่วงนี้อยากบ่บ่ค่อยตกแล้วบ่ค่อยตกหลายมื้อเลยเด้ กลมเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเฮาก็ได้ อ่ะพาสิพาไปเลาะเบิ่งนำกัน ฝนก็หยุดแล้วก็แห้งแล้วเด้พี่น้องนาเฮามันนาอยู่ โคกกระเดาะเป็นนาโนนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าได้โนนซื่อๆได้โนนแห้งพร้อมแหละ อันสิออกแล้วเริ่มสิย้ายลักมองแล้วนี่ ก็แถวนี้แหละพอเบิ่งแหน่ข้าวก็พี่น้อง ซุ่มขึ้นน้ำล้างก็งามอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่ง เนี่ยออกแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ ออกแล้วนี่นี่นี่ห่วงขาวนี่ นี่พี่น้องออกแล้ว หลายคนก็ขอมาว่าอยากให้อั่น พาไปใส่เบ็ดกบ เดี๋ยวมื้อแลงจัดไปพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมานบ่ ก็ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่มักเบิ่งบรรยากาศแบบ ใส่เบ็ดกบคือเบ็ดเฮาก็เล้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องห้าสิบคัน ห้าสิบคันโอ้แถวนี้น้ำแห้งเบิดแล้ว เมื่อคือเมื่อวานนี่เห็นน้ำขอดนะนี่ นี่มื้อแลงคันมันบ่แห้งพี่น้อง มื้อแลงคันมันบ่แห้งจะสิมาใส่เบ็ดกบอยู่นี่ มีสิทธิ์ถูกเด้นี่พี่น้องใส่นั่นเนี่ย เพราะว่ากบมันสิมักมากินปลาขอน นี่ เขาเขาเจ้างามพี่น้องเอ้ย เริ่มงามขึ้นมา หนาแห้งเขาเขาเจ้าเท่านี้นะ เหมือนเขาเฮาคือเขาเจ้าดำพร้อมพ้นเลย วันนี้ผู้ดีดำใส่เลยบ่มีหญ้าเลยขึ้นมาเลย เสมอกันเลยนะเขานะพี่น้อง เขาเฮากันนี่แหละพอได้เกี่ยวอยู่ บ่งามแต่ว่าพอได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันยาวๆเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่ขอใส่ว่าให้ใส่เบ็ดกบให้เบิ่งกะ รอเบิ่งมื้อแลงเนาะพี่น้อง รอเบิ่งตอนแลงใส่เบ็ดกบ ว่า สิเป็นแนวใดเพราะว่าแถวนี้ก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าใส่ดอก อืมอิหยังคือเฮ็ดข้าวล่มเนาะบัดนี้ ไก่ ไก่บ่เฮ็ดข้าวล่ม น้ำขอนแล้วนี่ มื้อแลงเจอกัน พี่น้องเอ้ย อย่ามันแห้งปลาเบิดแล้วบ่จัก แห้งเบิดแล้วแถวนี้ ไร่นี่ก็แห้งงามอยู่พี่น้องไร่นี่ก็งามงาม เฮาหว่านฝุ่นได้ฝุ่นมูล จากขี้งัวนะเฮาหว่านแล้วบัดนี้มันสิแตกกอ อืมไร่นี่ก็งามอยู่พี่น้อง ไร่นี่ก็จนน้ำ จนน้ำ เขียวพี่น้องเฮาใส่ฝุ่นหลาย ไร่นี่เริ่มแตกกอไร่นี่ขี้ลายกว่าหมู่แล้วก็ มาใส่ปุ๋ยมาปุ๋ยใหม่แล้วก็ใส่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ฝุ่นลงไปบัดนี้น้ำจน เขียวไปเลย แต่ว่าเขาเขาเจ้าแถวนี้ สุดๆพี่น้องเขาเจ้าสีดอัน อิหยังที่ มันเป็น สารนั่น เพิ่นเอิ้นหยังอาหารข้าว อาหารพืชนะเพิ่น เพิ่นสีดมาแล้วมันมันขึ้นเสมอกันเลย มันเป็นอาหาร เดี๋ยวลงห้วยเนาะพี่น้อง เราสิไปเก็บดอกไม้เพราะว่าเรามักกินสุกมันพี่น้องเอ้ย เขาก็จะเคี้ยวขึ้นมาเบิด มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้องต้นดอกลิ้มไม้หรือว่าดอกลิ้นฟ้าอะไรพี่น้องนี่ อยู่แจนา น้องลีด หน้าที่เฮา ซื้อนำพอน้องลีดกันนี่แหละ เขาที่เฮาซื้อนำกะ ปุ๋ยกะหว่านบ่ทั่วซ้ำพี่น้องเอ้ย มันเบิดก่อนก็เลย ให้มัน ซำได้ก็ซำนั้นแหละ มื้อนี้ก็มา เก็บดอกลิ้มไม้ เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มักซุปคือต้มให้มันจืดๆพี่น้อง ต้มให้มันจืดๆแล้วเราก็ ซุปใส่คันมีปลาก็ซุปใส่ปลาซุปใส่กบพี่น้องแซ่บ มักกินแบบนี้แหละเรานะพี่น้องง่ายๆ เพราะว่าเราเคยกินมาตั้งแต่น้อยแล้วก็แบบว่ามันซึมซับกับเมนูแบบ แบบนี้นะพี่น้องซุปมะเขือบ่ซุปดอกลิ้นไม้ มันหลายพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆมันสิ หล่นลงมาแต่ว่าดอกลิ้นไม้นี่อยู่ตามป่านี่มันสิบ่เป็นหมากพี่น้องมันสิเป็นแต่ดอกหล่นอยู่ หล่นอยู่คุมื้อ นี่แหละหล่นอยู่คุมื้อนี่ เก็บไป มักพี่น้องเอ้ย มักแบบนี้แหละง่ายๆ กินหยังกันแล้วเฮานะพี่น้อง มาเลาะเอาสำแจหายแจนานล่ะพี่น้อง ผักแหวนหลายให้นี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดงามๆกินแกงหน่อไม้นี่ว่าสุดๆเลยแหละพี่น้อง ผักแหวนน่ะหลายๆมื้อแลงก็สิมาเอาเลาะใส่เบ็ดกบแถวนี้แหละพี่น้อง มันใกล้ป่า คันถือก็ สิมีรุ่นตัวใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ผักแหวนพี่น้องเบิ่งดูผักแหวนนะ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ก็สิมาเก็บดอกลิ้นไม้ต่อพี่น้อง นี่ โอ้ยเจอพอดีเลยนี่พี่น้อง เห็นบ่ มันหลายเด้ มันหลายแต่ว่าบ่ได้ซื้อซื้อหยังมาใส่กันเลย เห็ด หอยเอาโลดพี่น้อง ดอกลิ้นไม้นี่ ผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นอาจสิบ่ฮู้และก็สิ บ่เคยกินดอกแต่ว่า คือว่าแหละพี่น้องมันก็ สิ่งแวดล้อมมันก็ต่างกันจากในเมืองกับบ้านเรา ก็อาหารในเมืองก็เราก็บ่เคยกินหลายๆเมนูที่เราบ่เคยกิน นั่นแหละ นี่พี่น้องมันหล่น เดี๋ยวเก็บซะก่อนเด้อ เก็บซะก่อน ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้บ่มีน้องเนยน้องเนยไปตลาด ขอบคุณหลายๆที่มารับชมพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่อยู่นำกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้อง